สุขเกษมฟาร์มเนาะครับเนาะถือว่าชาวบ้านกันเรียกห้องกันว่าพ่อใหญ่หลุย
อ่าครับอยากให้พ่อย้อนไปว่าพ่อนี่เลี้ยงหมูแบบใดครับอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อตอนนี้ก็เลี้ยงหมูคือ เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์
ครับ
เอาลูกมันส่งขายครับเลี้ยงเอาลูกมันให้ส่งขายไปให้ผู้อื่น
เป็นหยังจังได้เลือกที่จะเลี้ยงแม่พันธุ์ผลิตลูกนี่ครับ
คือว่าเฮาทุนหน่อยครับเฮาก็ต้องเลี้ยงแบบนี้เฮาคือว่าเฮาบ่มีทุนสิสิเอามาขุน
อืม
ครับเฮาก็ขายลูกของมันลูกออกมาเฮาก็ขายนี่ก็ตอนนี้ก็อีกประมาณ
ครับ
สองสามหมื่นนี่ก็คลอดแล้วครับนี่แม่นี่
อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เขาคลอด
แม่ที่
คลอดแล้วก็ประมาณสี่สิบวันถึงสี่สิบห้าวัน เฮาก็
ครับ
ขายครับ
ครับแล้วก็มีการดูแลความสะอาดอีหยังบ่
การดูแลความสะอาดก็คือตัวนี้คืออะไรแมลงวันครับแบบมันเป็นจุลินทรีย์ครับ บ่อันตรายต่อคนและก็ต่อสัตว์ครับ
อืม ครับ
เฮาคันถ้ามีพวกแมลงวันพวกกระเนมาในเหล่าหมูของเฮาหลายเฮาก็ฉีดพ่นตัวนี้เข้าไปครับสัปดาห์ละสองเทื่อก็ได้ครับหรือสัปดาห์ละเทื่อก็ได้
ครับ ครับ ครับอะไรอะไร
มันเสียให้แมงวันนี่หนีหรือว่าตายครับ
ยี่ห้อหยังก่อนเนี่ย
ยี่ห้อไมโครเบสนี่ครับ
ไมโครเบสครับจุลินทรีย์ดับกลิ่นเนาะ
มีกลิ่นหอมครับ บ่อันตรายต่อคน
อืม ครับ
ใส่ได้ครับในโรงไก่โรงเรือนหมูโรงเรือนไก่ก็ใส่ได้ครับ
ครับ ครับก่อนบ่ได้ใช้ตัวนี้เป็นจังไดครับพ่อ
แต่ก่อนนี่ที่บ่ทันได้ใส่มันก็มีแมงวันหลายเนาะครับเนาะ
อืม
แมงวันมารบกวนหมูของเฮา
ครับ
นี่จังซี่นี่จับเป็นดำๆเลยครับ
อืม
หมูก็บ่มีเวลาเขาพักผ่อนในคันท่านี่แมงวันหลายมันหนหวยว่าไงว่าภาษาบ้านเฮาว่าหนหวยล่ะครับ
ครับ ครับ
บัดนี้เฮาก็เลย พอมาใส่ตัวนี้ปั๊บมันก็ห่างหายออกครับ
นะครับก็มีก็อาจจะเป็นส่วนหน่อย
ครับ
นะครับนอกจากนั้นก็คือกินอยู่นี่ก็บ่บ่มีเนาะ
ส่วนหน่อย กินกับบ่มีมันก็ดับกลิ่นพร้อมครับดับกลิ่นของคอกหมูเฮาครับ
อื มครับ
นี่พิสูจน์ได้เลยครับว่าบ่มีกลิ่นเลยนะครับพ่อใส่ตัวนี้ครับ
แม่นครับ ครับอันนี้กินบ่บ่มีนะครับดับกลิ่นไปเลย
ดับกลิ่น
นะครับอันนี้คืออ่าจุลินทรีย์ที่เป็นใส่อยู่กับเป็น ตราไมโครเบสครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นจุลินทรีย์ดับกลิ่นนะครับเดี๋ยวให้อ่าพ่อแนะนำวิธีการการใส่เนาะครับเนาะนะครับอ่าบัดนี้เรามีวิธีการใส่จังไดครับ
ข้าวเอาตัวนี้ผสมน้ำครับ
ครับ
สองฝา
ครับ
ก็น้ำสิบห้าลิตรครับของเฮานี่มันเป็นถังสิบห้าสิบหกลิตรครับ
ครับ
เฮาก็ใส่ไปสองฝา
ครับพักไว้ก่อนสามสิบนาที
ประมาณสามสิบนาที
แล้วเราก็มาฉีดพ่น
บานนี้เฮาก็ฉีดพ่นตามโรงเรือนของเฮา
ครับ
ตาม
ตามลงเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ทางน้ำหลอกน้ำไหลจังซี่บ่ครับพ่อ
ครับเป็นน้ำข้างน้ำบอกน้ำไหลหรือว่าที่เสื่อนครับ
อื
ที่เสื่อนที่แมลงวันที่สิเพาะไข่เพาะหยังนะ
ม ครับ
เอาไปเสียแล้วไข่มันก็สิเหี่ยวสิเสาเขาครับ
โอ้นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือเคล็ดลับการดูแลคอกการดูแลความสะอาดนะครับดับกลิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อหลุยแล้วก็อยู่บ้านแต่ว่าเราก็มีอาชีพเสริมครับฝากยังถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับก็ขอฝากถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อคนบ่มีเวียกก็เลยเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลา
ครับ
ปลูกบักพริกพอได้เก็บครับบ่ได้ปลูกขาย ครับ ปลูกผักปลูกหญ้าพอได้เก็บกินไปเรื่อยๆเพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น
ครับ
ครับก็มาเลี้ยงหมู เป็นซอย รายได้ อีกทางหนึ่งครับ
ก็บ่แม่นเสริมแล้วล่ะคิดว่าเนาะ <laughs> สิว่าเสริมมันก็สิบ่แม่นมันได้หลายกว่าเฮ็ดนาเนาะ
เออมันมันมันบ่เป็นเสริมแล้วครับคุณมือนี่
ครับหมูแค่ห้าตัวนะครับอยาก
ครับมันก็เริ่มเอาจริงอยู่หรอกครับ
ครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องมองว่า คันเฮาบ่ได้จำเป็นต้องเฮ็ดหลายเบิ่งอย่างพ่อนี่เพิ่นเฮ็ดแค่ห้าตัวเพราะแต่ว่าเพิ่นก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มีเงินเลี้ยงครอบครัวนะครับอันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาศึกษาดูงานมาเยี่ยมชมได้บ่ครับนี่
อ๋อมากก็ได้ครับแต่ว่าต้องโทรมาก่อนนะครับเด้อ
โทรมาก่อนเอาแนะนำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งเบิ่ง
ครับ เบอร์โทรศูนย์หกสองแปดหนึ่งสามสองสองหกแปดครับ
นะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อหลุยนะครับแล้วก็สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ